สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลก็เก็บบรรยากาศบ้านๆ ที่จังหวัดชัยภูมิมาฝากเด้อจ้าเด้อ อากาศรอบเช้าของที่บ้านเฮาเนาะค่ะ สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนเช้า อุ้ย มื้อนี้หมอกเยอะเลยค่ะ หมอกเยอะเลย หมอกลงเยอะ หนาวจัดเลย คางสั่นมับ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 ว่าซั่น บัดนี้แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลกะไปเก็บบรรยากาศมาเสร็จแล้วปุ๊บกะมาผิงไฟเนาะค่ะ ผิงไฟเนาะค่ะ มันฮ้อน มันหนาวจัดเด้อพี่น้อง หนาวจัด หนาวมากๆ เลยนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ป๊าด แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนล ร่างกายเจ้าก็ปรับสภาพบ่ทันเลยเนาะ จากที่อยู่อากาศร้อนๆ มาเจออากาศหนาว หลังจากนั้นแม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลก็มาเตรียมเตาเนาะค่ะ จากผิงไฟแล้วมันรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นดีแล้วกะ แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลกะมาเตรียมเตาเพื่อสินึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวกินกับ มื้อนี้ว่าสิปิ้งปลาทูนะคะ ปิ้งปลาทูมัน ป๊าด แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนล เจ้าสิดังไฟติดบ่น้อบาดเนี่ย เพราะว่านานแล้วเด้อค่ะ ที่บ่ได้ก่อไฟแบบนี้เนาะ <laughs> รู้สึกว่าแบบบ้านๆ มันก็ดีนะคะพี่น้อง ว่าซั่นว่า แม่นบ่ นั่นล่ะค่ะ แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลก็ก่อไฟ โอ้ มันคือบ่ติดเนาะ สิได้กินบ่เนาะบัดเนี่ย <laughs> เอ้ย ติดแป๊บ ติดแป๊บ นั่นล่ะค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ติด เป้ย พันหน้าพันหลัง ลืมแล้วเด้ เฮาแบบเคยก่อไฟมานานแล้วเนาะค่ะ อยู่ในกรุงเทพฯ เพิ่นสิใช้แต่เตาแก๊สเนาะ พอมาบ้านนอกเฮาสิได้ใช้เตาถ่านจั่งซี้เนี่ย บัดนี้ นี่ล่ะค่ะ สองรอบแล้วสิได้กินบ่น้อ ว่าซั่นว่า บัดทีนี้พี่สาวว่า โอ้ย มื้อใดสิได้กินน้อบาดเนี่ย มันสิได้เป็นตาได้กินบ่ล่ะ มันสิคือบ่ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เป็นจั่งใดน้อ ไทกรุงเทพฯ เพิ่นก่อไฟ ว่าซั่นว่า เอ้า ก็พอได้กินอยู่เด้อล่ะพี่น้อง เริ่มใส่ถ่านเลยค่ะ บัดนี้ใส่ถ่านเลย ใส่ถ่านเลย บัดนี้เฮาก็ใส่ถ่านลงไปเนาะค่ะ ใส่ถ่านลงไปเพื่อให้ไฟมันติดนะคะ เพื่อให้ไฟมันติด ใส่ถ่านลงแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ่านใส่ลงไปให้เต็มเตาเลยค่ะ ให้เต็มเตา บัดนี้พอถ่านเต็มเตาดีแล้ว เฮากะว่าไฟติดแล้วปุ๊บ แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลก็สิไปเอาน้ำใส่หม้อนึ่งมานึ่งข้าวนะ บ่ติดค่ะพี่น้องค่ะ พี่สาวได้มาก่อใหม่อีกเนาะ โอ้ย ไทกรุงเทพฯ เพิ่นก็ได้ ก่อไฟก็บ่ติด <laughs> แต่อยากอายเพิ่นเนาะ พี่สาวเลยได้มาก่อใหม่ บัดนี้เพิ่นก็สิเอาหม้อนึ่งตั้งเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะ ตั้งหม่องเตาผีสิงของเฮานี่เนาะพี่น้อง เตาผีสิง อ้าว ต่อไปก็ใส่ข้าวค่ะ ใส่ข้าวเหนียวเนาะ พอเวลาเฮานึ่งข้าวเหนียวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลกะมาเอาปลาทูเด้อค่ะ ปลาทูเค็มหรือปลาทูมันนะคะ มันก็บ่มันส่ำใดดอกพี่น้องค่ะ มันเป็นเค็มอยู่ นั่นล่ะค่ะ มาปิ้งกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ เราสิมีพริกสดนะคะ พริกสดเอามาคั่วตำ ตำนี่ล่ะค่ะ พี่สาวเพิ่นสิเด็ดเนาะค่ะ เด็ดเสร็จแล้วก็มานั่งคั่ว คั่วบักพริกค่ะ คั่วบักพริก คั่วไปคั่วมา คั่วไปคั่วมา ให้มันเหลืองๆ เนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาตำกิน